นี่พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าสดใส ท้องฟ้าสดใส ทางพุ้นก็สิเป็นท่าเรือ เป็นไอ้เมืองเนาะพี่น้องเนาะ มาสิพาย่างไปนำกันพี่น้อง นี่เรือก็มีแต่ลำงามๆ พี่น้อง ท่าเรือเวสเตอโรสพี่น้องเนาะ สวยงามพี่น้อง ท่าเรือ หม่องนี้เพิ่นเซาเด้อพี่น้อง เพิ่นเซาจอดเรือ เพิ่นก็สิมีหมายเลขไผหมายเลขมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้อยก็สิไปพาพี่น้องย่างเที่ยวย่างชมไปความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ชมความสวยงามของเมือง นี่พี่น้อง ตะกี้ตุ๊ข่อยมาเก็บบักหอยขายอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ออกไปไส เพราะว่าบ่ได้ออกไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็ยากนำมันค่ารถค่าเรือค่าน้ำมันค่าสุขาแหละเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามบ่พี่น้อง โอ้ สุดยอดบรรยากาศค่ะ สุดยอดบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดบรรยากาศเลย นี่พี่น้อง เรือสวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายท่าเรือสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ละคัน แต่ละคันเนาะ พ่อใหญ่อันนี้ว่าหันก็นอนอยู่ท่าเก่า ข้อยก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็นอนอยู่คือเก่า เรือลำใดสวยพี่น้อง ก็สวยทุกลำแหละเนาะ มาที่แม่เยินเนาะพี่น้องเนาะ ท่าเรือ เบิ่งเรือลำนี้ สวยบ่พี่น้อง สวยงาม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิหาสิ่งสวยๆ งามๆ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ กะทั้งลมทั้งเว้าล่ะพี่น้อง พี่น้องได้ยินบ่คะ สวยงาม อย่าเพิ่งตาลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ สุดยอดบรรยากาศเลยค่ะ สุดยอดบรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศ อย่าสะเพิ่มเบื่อกันเด้อพี่น้อง กะย่างไปนำกันเนาะ พ่อใหญ่นั่นนอนท่าเก่า ข้อยก็ว่ามันเพิ่นเป็นหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นซ่อมเรือเพิ่นพะนะ ได้ยินพี่เจี๊ยบว่าเพิ่นซ่อมเรือ ข้อยก็ตกใจ ว่ามันเขาเจ้าเป็นหยัง นอนเฮ็ดเองเมงอยู่ หำย่านเตงเซงอยู่ ท่าเรือพี่น้องสวย ท่าเรือจะออกสวยงาม ดอกบัวก็สวยพี่น้อง นี่ดูเรือลำนี้สวยงามมาก อันหม่องหั้นตะกี้ตุ๊ข่อยก็มานั่งตกปลากินเนาะ อันพี่น้องตกปลา ปลาเพิ่นก็ อันนี้ก็สิดอกบัวสวยๆ ดอกบัวเมืองฝรั่ง นอร์เวย์ดอกบัวเพิ่นก็สิคือของ sweden โอ้ ของเมืองไทยเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นตึกสูง พี่สาวแกไปไหนไม่รู้ แกเดินแล้วพี่น้อง พามาหาย่างเที่ยวท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายออกไปทางพุ้นก็แดดแท้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาอยู่ประเทศ sweden ก็มาเก็บเกี่ยว งวดนี้ก็สิกลับเมืองไทยอีกแล้วเด้อพี่น้อง ก็สิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ทางนี้ก็สิมืดแน่พี่น้อง ท่าเรือเพิ่น ท่าเรือคันแสงแดดมาเพิ่นก็สิมืดแน่ล่ะพี่น้อง พู้นพี่เพิ่นก็นั่งถ่าแล้ว พู้นสวยงาม ตรงนี้ก็สิเป็นร้านอาหารเด้อพี่น้อง ตรงนั้นก็สิเป็นอพาร์ตเมนต์ นี่ คันแดดออกฝรั่งหลายโพด จูงหมาจูงเหมอ ทางนี้ก็ท่าเรือคือกันพี่น้อง นี่ ไปเดิน นี่ดอกไม้สวยๆ ลมมันแรงใช่ไหม ไปเดินตรงไหนอะ ไปเดินตรงไหนอะ นี่พี่น้อง ลมมันแรง พี่เจี๊ยบว่าลมมันแรง แต่ก็สวยงามท่าเรือ แต่น้ำบ้านตุ๊ข่อยบ่สวยเด้อพี่น้อง น้ำ Västerås บ่สวย น้ำไม่สวย นี่ ถ้าหน้าฮ้อนนี่ เขาเจ้าสิมากินข้าวร้านอาหารหลายพี่น้อง เพิ่นสิมักออกมานั่งเที่ยวนั่งชมวิวนะพี่น้อง อุ้ย เรือลำนี้ทำไมสวยจังพี่เจี๊ยบ เนี่ย เอาแค่นี้แหละเนาะ ไม่ต้องเอาคันใหญ่
แค่นี้ไปได้
เนี่ย คันเนี้ยไปสองคน ดอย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  ขี่ดอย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  หม่องจอดเรือเพิ่นก็หลายหลายเด้อพี่น้อง ไปเดิน อีหยังติดตีนข่อยเดี๋ยวนี้ โอ้ย เกิบอีหยัง ไปนอร์เวย์เกิบขาด ไปย่างตะบนเขาหลาย หม่องใดก็มีแต่ท่าเรือพี่น้อง ท่าเรือสวยงาม ทางนู้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่น รอพ่อแม่กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ รอพ่อแม่กินข้าว เฮาก็สิย่าง โอ้ย อยู่เฮือนกูกับข้าวแซ่บกว่านี้ นี่ตึกสูงพี่น้อง ตึกสูง ติดชายทะเลเลย นี่ตึกสูงติดชายทะเล ข่อยก็บ่มีแนวบินบินคือเพิ่นดอกพี่น้อง งบข่อยบ่หลาย นี่ พาย่างเลาะย่างเบิ่ง ว่าอะไร จะเดินไปนู่นเหรอ
ว่าไงแล้วแค่นี้
ก็นี่ไง ซอยนี่ไง เดินบ่ล่ะ
ถ้าลมแรงเขาต้องคลุมหัว
ใช่ไหม
จะไหล
ขี้มูกมันจะไหล เดี๋ยวพาดูเดินดูหอย นี่พี่น้อง นี่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศท่าเรือเมืองแวสเตอโรส อันนี้แผนที่เด้อพี่น้อง นี่แผนที่ นี่ว่าหม่องใดจอด husvagn แน่หม่องใดไปไสมาไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นสิบ่ให้รถเข้าเด้อพี่น้อง เพิ่นสิบ่ให้รถเข้า อันนี้ก็สิเป็นถนนเข้าไปเฉพาะรถที่เขาเจ้าไปเอาเรือ ผู้ใดถีบจักรยานมาก็มาจอดหม่องนี้เด้อพี่น้องหม่องนี้ก็สิคือหม่องจอดจักรยานเนาะพี่น้องเนาะ จอดไว้แล้วก็ล็อกไว้พร้อม นี่ บรรยากาศหมู่บ้านท่าเรือ ท่าเรือสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศงามพี่น้อง ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเมือง sweden ก็มีสวยเหมือนกัน แต่สวยคนละแบบกับนอร์เวย์พี่น้อง อันนี้เขาเจ้ามาแต่ทางหุ่น เขาเจ้าจอดเรือ เขาเจ้าลงเรือขั้นวังหันแล้วพี่น้อง อันนี้เขาไปอันทางพุ่นกับทางในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้เมื่อก่อนมาเก็บหอยตรงนี้แหละพี่เจี๊ยบแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีหรือยัง เดี๋ยวจะพาลงไปดู ว่ามันเห็นหอยหรือเปล่า เอ๊ะตอนนี้ทำไมไม่มี บ่แม่นมันดับแนวและติ อันนี้ต้นผักเสียนเด้อพี่น้องนี่ในผักเสียน ผักเสี้ยนนะนี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง ดอกไม้สวยๆอันพุดกระชมทางเรือพี่น้อง นู่นมันจะเป็นที่ที่ย่างที่อะไรไปทางโน้นไง <laughs> เออ จะนั่งรอเด้อ นี่พี่น้องดอกไม้สวยๆ สวยงามมากเลย นี่ สวยพี่น้องสวย คนผู้หนึ่งนั่งระบาดนี่เมื่อย นั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ นั่งรออยู่ให้เรานั่งรออยู่หันพี่น้อง เพราะว่าเราฮ้อน ลมมันแรงเพิ่นว่า แต่ข่อยก็บ่ฮ้อนดอก พุ่น ชาวเรือสวีเดนนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศสวยๆเฮาก็สิเบิ่งไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ หากไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี ให้เราถ่ายเลยนะ สวยมากเลยพวกเกี่ยวว่าหน่วยอย่างไร นี่มีเยอะแยะเลยค่ะ นี่ เจ้าว่าหน่วยอหย่างพี่น้องสมาสวยงามแท้ สวยงามค่ะ อันนี้มีหอดบักหอยพี่น้อง เรือลำนี้ก็งามพี่น้อง อันนี้ดอกไม้ชายฝั่ง ชายฝั่งท่าเรือ สวยพี่น้องสวย สุดยอด เขาเจ้ามาแต่ งามพี่น้อง นี่ดอกไม้ อันนี้เพิ่นกำลังออกไป เรือกำลังออกไปพี่น้อง คนมาออกจากเมืองเซา ดูต้องดูแบบนี้จะได้เห็นดอกไม้ไปด้วย ดอกไม้สวยๆนะพี่น้องนะ ชมท่าเรือของเมืองแวสเตอร์โรส ดอกไม้โบยบิน สุดยอดของบรรยากาศเลยพี่น้อง โอ้โบยบิน สวยงามพี่น้อง เดี๋ยวจะพาบนเรือสวยๆ อันนี้ดอกไม้สวยๆ เรือสวยๆพี่น้อง นี่ สิกลับมา สิมาถ่ายดอกไม้สวยๆ นะพี่น้องเนาะ นี่คือดอกไม้สวยๆ สวยงามพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ ความสวยของเพิ่น ผึ้ง ผึ้งก็สวย กำลังย่างเบิ่ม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  พี่น้อง ย่างกายข่อย คนละย่าน ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวบักใหญ่บักเอฟ ทางพุ้นเพิ่นสิมีหม่องย่างหม่องหยัง ย่างไปเรื่อยๆ ก็สิมีหม่องย่างหม่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพวกเจ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ สวยๆ งามๆ หม่องย่างติดทะเลพร้อมพี่น้อง อย่าเพิ่นเปิดเพิ่นอิ่มข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยก็พาพวกเจ้ามาเที่ยวนั่นล่ะ พวกเจ้าอยู่เมืองไทยก็ได้เที่ยวนำข่อยเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น ทางพุ้นก็สิเป็นในเมืองสวย ซ้ำบรรยากาศเพิ่นดีก็สิพาพี่น้องมาถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวกันเบื่อเจ้าเบิ่งนำสายทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่นกตัวนี้ที่ว่าสวยๆ ตะเวนไปทางพุ้นแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็มาฮ้อน เขาเจ้าก็ ส่วนมากเขาเจ้าก็มาซ่อมเรือซ่อมหยังล่ะพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นทางปิ้งย่าง นี่ สวยงามบ่พี่น้อง ถ้าสวยงามก็ฝากนี่เด้อพี่น้อง ช่อง madam mem sweden กับช่องแหม่มบ้านนาสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ